<laughs> นี่นะ ยังดูไม่ออกหรอก <laughs> แต่ว่าตรงด้านนี้คือหัว นี่คือก้นนะครับ ความยาววันนี้เนี่ยน้องยาว 1.15 เซนติเมตร เทียบเท่าอายุครรภ์ประมาณ 7 สัปดาห์กับ 2 วัน ถ้าดูจากขนาดของตัวนะครับ โอเคครับกำหนดคลอดก็คือตามเดิมเลยกำหนดคลอด
นกสองตัวเกาะอยู่บนกิ่งไม้ ตัวหนึ่งชื่อนกกระจิบ ตัวหนึ่งชื่อกระตัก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 กระติก แต่ว่า
แล้วเจ้าน้องจะชื่ออะไร
น้าจะชื่อ น้ำพร้อมบุญ
น้องพร้อมบุญ แล้วก็อะไรอีก
น้องทองบุญ แล้วก็น้องอะไรอีกคะ
น้องเหนือเมฆ
น้องเหนือเมฆ
แล้วก็มี
ถ้าน้องผู้ชายจะชื่อน้องเหนือเมฆ
ไม่ใช่ค่ะถ้าชื่อน้องผู้ชายอ่ะจะชื่อน้องกุ้งผัดเผ็ด
จะเอ พี่น้องคะมาในเวอร์ชั่นใหม่รูปแบบใหม่นะคะเขินจะคองนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยอดสองขาหนาขึ้นนะคะ วันนี้พบกับช่องแคทมี่ channel เพิ่มเติมสวยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีลูกนะคะ กะคุณแม่มือใหม่ คุณแม่น้องนาคินนะคะ ได้8 week แล้วพี่น้องค่ะ ข่อยบ่รู้ว่าข่อยมีลูกแม่ตอนได้เดือนหนึ่งเดือนกว่าข่อยก็โดดเด้าแบบระยะอยู่เด้อเรื่องห่านนะคะบานที่นี่เกิดอาการแหงหูแหงแพ้ รู้แล้วก็แพ้มากมายหลายเติบก็เลยบ่ไหว นะคะวันนี้สิมารายงานเหนือรายงานตัวกับพี่กับน้องนะคะสระผมมาไฟฟ้าสถิต รายงานตัวกับพี่กับน้องนะคะคิดถึงกันบ้างบ่นอคิดฮอดกันบ่นอนะคะพี่น้องหลายๆคนอาจจะติดตามผ่าน Facebook ผ่านสื่อโซเชียลของแม่แพ้วของพ่อบิ๊กนะคะของทีมงานแสงทองฟินแลนด์กระแสช็อกวงการไปเลยเธอทีเดียวเชียว เพราะว่าสาวลงจากเวทีกระทันหันนะคะกะรู้ได้ ตอนนี้ท้องได้ประมาณ2 เดือนแล้วคือ8 วีคนิดๆนะคะแต่ว่ามาหูจริงๆว่าเจ้าของท้องนี่คือเดือนกับ1 เดือนกับประมาณ10 วัน15 มื้อนี่แหละพี่น้อง ก่อนหน้านั้นคือข่อยโดดเด้าว่าซั่นนี่ไปงานชลบุรีไปงานหยังโดดเด้าว่าซั่นนี่ปานพอฮู้แล้ว กะ มันก็มีอาการอะไรเด้มันก็แพ้ท้องอย่างหนัก กะฮู้แล้วก็บอกแม่แพรวบอกทีมงานบอกไอ้ยุ้ยไว้นะคะให้วางแผนไว้ก็เลยว่าตอนแรกวางแผนกันคือแคทมี่จะหยุดสิ้นเดือนนี้คืออาจจะเป็น กลางเดือนหน้าเนาะเพราะว่าหยุดรับงานกลางเดือนหน้าสุดบืนก็สิแม่นสิ้นเดือนนี้นะคะสิ้นเดือนกรกฎาคมในการรับงานแต่ว่า ปรากฏว่าเมื่อไปงานวันที่15เมื่อกี้บ่ไหว นะคะ บ่ไหวเลยพี่น้องคะแบบว่า มันไอ้แพ้วก็บอกอยู่ดอกว่ากูล่ะบ่อยากให้มึงไปสมบุกสมบันมีอีแคทว่าซั่นอยากให้มึงพักว่าซั่นก็เลยว่าหนูกูไปได้อยู่หนู กันจังได๋ก็ซอยกันให้มันปิดฤดูกาลก่อนก็คิดนำหมู่นำวงเนาะเพราะว่าถ้าขาดเฮาไปนึงเฮาก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วบัดทีนี้ เดี๋ยวจักหน่อยน้องโกกีก็บ่อยู่เพราะว่าน้องโกกีก็จะไปเรียนหนังสือแล้วนะคะก็จะเหลือแต่พี่มีกับน้องน้ำตาลซึ่งมันก็จะหนักไอ้แพ้วก็เลยว่าฉันจะอยู่ดอกฉันจะอยู่ฮอดสิ้นเดือนคันสุดบืนก็เลยว่านะคะถ้าให้ใกล้ฤดู ปิดฤดูกาลที่สุดนะคะจังสิค่อยพัก แต่ว่าสังขารบ่ไหวพี่น้องแพ้แห้งบักคัก ข่อยเป็นคนอดทนกับความเจ็บปวดกับความรวดร้าวกับความทรมานแห้งแต่ว่าข่อยทนบ่ไหวอีหลี นะคะ แพ้แห้งกินหยังออกไปก็กินได้กินข้าวแซ่บบัดยามกินข้าวแซ่บแต่ว่า กินแล้วก็คือสิฮากคือวินคือสิตายนั่งรถก็สิตายนะคะเป็นแซ่แมะเป็นคือจังแถลงเนี่ยพี่น้องผู้ใดเป็นคือกันแน่นะคะวันนี้ก็ สมุดฝากครรภ์เรียบร้อยนะคะ พัฒนาการของน้องก็ตอนนี้ก็8 วีคแล้วนี่ ฝังตัวอย่างสวยงามอยู่ใน จุดที่เหมาะสมนะคะของมดลูกนะคะบ่ได้เกาะลกบ่ได้เกาะต่ำนะคะเกาะตัวแบบงาม เนาะนะคะเบิ่งอยู่ในจอกับหัวใจเต้นดึบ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 อยู่นะคะก็มาแล้วนะคะตามความใฝ่ฝันน้องนาคินน้อยของแม่แคทนะคะจะได้เป็นเพื่อนเล่นน้องนาริตะน้องโตเกียวนะคะน้องนาคินน้องชายน้องนาริตะ อาจจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงแต่ว่าคาดว่าจะเป็นผู้ชาย แต่ขันเป็นผู้หญิงกันน่าจะได้ผู้หญิงใจผู้ชายนะคะตามความรู้สึก นะคะนี่ก็เป็นคุณแม่นะคะคุณแม่เซ็กซี่มากเลยวันนี้คุณแม่จะไปทานข้าวข้างนอกกับคุณตาคุณยายนะคะ รับผลหลานผลว่านะคะวันนี้เราจะไปทานข้าวกันนะคะ ยังไงฝากติดตามฝากเมตตาฝากให้กำลังใจแคทมีคือเก่าคือเดิมที่พี่น้องเอ้ยนะคะก็บ่อยากออกจากวงบ่อยากไปไสในช่วงชีวิตที่มันพีคสุดแล้วก็วงกำลังไปได้ดีได้ว่าเจ้าของก็ต้องออกมาต้องเสียสละหลายๆอย่างเพราะว่าเพื่อความเป็นแม่ นะคะเพื่อความเป็นแม่แล้วก็เพื่อสร้างครอบครัว นะคะ ก็เป็นอย่างที่รอคอยถ้าบ่เอาตอนนี้ก็คือก็บ่ได้แล้วพี่น้องคะ ก็คิดอยู่ว่าตอนแรกก็คิดในใจคือข่อยเว้าไว้ว่าข่อยจะบ่เอาลูกข่อยอยากอยู่ผู้เดียวนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอเบิ่งจังได๋จังนึงคือทรัพย์สมบัติเงินทองที่เจ้าของหาไว้ มันก็สิไปไสนอจังสิก็แนมนำอยู่ นะคะก็คิดไว้แต่ว่าเฮ้ยกูสิเอาลูกบ่วะเฮ้ยจั่งใดก็เลยแบบ ได้มาจริงๆจังๆได้อีนะคะพี่น้องก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยถามข่าวกันเข้ามาหลายบ่ว่าสิทางแชตทางข้อความทางคอมเมนต์แบบมานึ่งตึงตังนะคะพี่น้องให้ความเมตตาแคทมี่แล้วก็ คุณพ่อแล้วก็ น้องนาคินแห้งนะคะขอบพระคุณมากๆจากหัวใจจริงนะคะกราบแทบเท้าทุกท่านนะพี่น้องตอบบ่ทันกะอย่าฟ้าวฮ้ายอย่าฟ้าวเครียดอย่าฟ้าวขมกันนะพี่น้องแคทมี่ก็สิพยายามทยอยตอบนะคะ เราก็กำลังรอคุณตาอาบน้ำอยู่นะคะแล้วก็เตรียมรถไว้แล้วเราจะไปทานข้าวรับขวัญหลานกัน นะคะมื้อนี้เราจะไปบ้านจ้อก้ออำเภอ หยังวะ อำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คุณพ่อนะคะบ่ทันได้เปิดตัวพี่น้องค่ะก็เห็นผู้ใดได้ติดตามแสงทองฟินแลนด์ก็สิเห็นแวบๆวับๆวับๆอยู่ หลังเวทีนะคะ เอาออกมาแนมหน้ากล้องแล้วก็เข้าไป นะคะก็เป็นบริเวณบ้านนะคะก็มีบ้าน อันนี้ก็เป็นบ้านแคทมี่ตรงนี้ก็เป็นออฟฟิศนะคะ ไว้แพ็คของ กับบ้านอยู่ข้างวัดพี่น้องค่ะ ข้ามไปนั่นก็จะเป็นบ้านน้องสาวนะคะอยู่ในเขตบริเวณเดียวกัน อันนี้ก็เป็นบ้านน้องสาว แม่ของน้องอิงฟ้านะคะอันนั้นเป็นบ้านคุณตา นะคะก็อยู่ในบริเวณรั้วรอบขอบชิดเดียวกัน นะคะ พี่น้องกระร่มรื่นแน่ เขามักปลูกต้นไม้ต่อ นี่ก็เป็นออฟฟิศนะคะไว้ถ้าเก็บของเฮาอยู่ในโกดังแล้วก็แพ็คของ เอาไปจิได้ต้นมัน สิก็เป็นลานถ้ำนะคะ ตาเสร็จหรือยัง องค์ปู่องค์ย่านะคะมีพระพุทธรูป ขี้ไข่น้ำขึ้นพี่น้องเอ้ยฝนตก
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปกินกุ้งกัน
เหรอ
จะพาใครไปคะ พาน้องในท้องเหรอ
พายาย ใช่
พาน้องในท้องป้าแคท
พาน้องอะไรนะ
พาน้อง ยุ่งยุ่ยไปกินกุ้ง
ยุ่ง <laughs> น้องยุ่งยุย โอ้ยน้องเป็นผู้ชายมั้งน้องจะชื่ออะไรนะ
ทางจะชินางยุ่งยุ่ง
น้องยุ่งยุยอย่างก็ว่าง
น้องพาคินน้องนาคิน
น้องนาคินน้องต้นบุญ
น้องต้นบุญ
ต้นบุญยายจะเรียกว่าน้องต้นบุญ
หนูจะเรียกว่าน้องสายตาขน สวย
โอ
โอ้
้
อย่าไปพูดว่าน้องสายตาสวยมันจะเป็นอีตูด
ถ้าน้องเป็นผู้ชาย 100%เลยเป็นตุ่น อันนี้ไม่แน่อยากจะดีใจนะว่าเป็นผู้ชายวะติ
เจ้าขนตาแห่งสวยหิมะ
โอ้
เลิศ
แล้วยิงก็จะเป็นพี่ใหญ่แล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห
ยิงจะเป็นพี่สาวคนโตแล้วค่ะ
ใช่พี่ใหญ่นางงาม
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่นางงาม
เดี๋ยวก็จะขึ้นเวทีแล้ว
นางงาม
อ๋อจะขึ้นเวทีไหนคะ
จะขึ้นเวทีทำอะไรอ่ะ
เวทีทำอะไรลูก
ก็ไปฟังเพลงสิ
ไปฟังเพลง
โอ้ ขึ้นเวทีไปฟังเพลงกันยัง ตอนนี้เราจะไปกินข้าวกันนะคะอยู่บนรถแล้วใกล้จะฮอดแล้วพี่น้องค่ะ อยู่ห่างจากบ้านประมาณ เท่าไหร่วะ ประมาณ20โล เนาะ
20 โลก็ถูกแล้วป่ะ
20 โลนะคะ มากับคุณแม่คุณพ่อ แล้วก็คุณ
นั่งค่ะตรงนี้ไปกินกุ้งเนี่ยค่ะ
พี่สาวคนโต พี่สาวคนโต
นี่น้อง
เราก็มาถึงกันแล้วนะคะผม นั่งที่เดิมใช่ไหม เอียง จ๊ะเอ๋ นี่คุณแม่ก็ กลับไปส่งคุณยายกลับ จากอาสมาดไปกินข้าวแล้วกลับไปส่งคุณยายกับคุณตากับคุณหลานอิงฟ้าไว้บ้านแล้วก็เลยมายโสธรตอนนะคะมาแมคโครเพราะว่า ช่วงนี้เรา ต้องเป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะคะตั้งแต่เราหิวแบบวิ่นแบบตื่นมากับหิวแบบวิ่นแบบสุดๆฤทธิ์สุดเดชนะคะการซื้อของกินแบบเป็นกองเป็นกองมันก็เป็นการที่สิ้นเปลืองแล้วก็มันก็บ่ค่อย ได้ประโยชน์กับลูกหลายนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาแมคโครเพื่อซื้ออาหารสดไปตุนไว้ในตู้เย็น แล้วก็ ทำเป็นแพ็ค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 ไว้นะคะเราอยากกินอะไรก็เอาออกมาทำกินใส่ฟรีซไว้นะพี่น้อง เนื้อหมูเนื้อไก่พวกปลาพวกผักก็สิซื้อบางส่วน นะคะอยากกินทอดกระดูกหมูอยากกินข้าวต้มอยากกินหมูสับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อไปไว้ นะคะเพื่อเราจะได้ทำกินง่ายๆอยู่บ้านเราไม่อยากออกไปไหนเนาะเพราะว่าการออกไปมันก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อติดหยังการออกไปดูๆนะคะเพราะว่าแค่มีกระท้องอยู่ก็เลยจะมาแมคโครซื้ออาหารสดไปใส่ตู้เย็นแพ็คแพ็คแพ็คแล้วก็เราจะได้ประหยัดด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีงานค่ะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องไปกันเลยค่ะแมคโครยโสธร ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าแมคโครนะคะ เราก็จะไปเอาแนวซุป แบบว่ารถเข็นนะ หลายๆร้านก็ปิดลงไปแล้วแต่ว่าเราก็มาสวยกะยาเรามาปิดร้านนำเขานะคะ เรามาปิดร้านช่วยพี่น้อง หลายๆร้านเขาเจ้าเก็บไปหมดแล้ว ฉันเห็นหอยแครงแล้วฉันละเบื่อ เราชอบกินมากเลยแคทมี่ชอบกินมากเลยนี่หัวปลาแซลมอนนะคะเอาไปย่างแล้วมันจะกรอบ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือแซ่บมาก นี่ถือกันพี่น้องบ่แพง โลละ42 บาทเท่านั้นเองนะคะผู้ใดบ่ฮู้ของแซ่บต้มเค็มก็แซ่บต้มพะโล้ก็แซ่บ หัวปลาแซลมอน ปลาดอลลี่ แค่ไม่อยากกินอันนี้แล้วก็อันนี้จะไปทำซุปต้มซุปเปอร์ กระดูกจวดๆ จะเอ๋แล้วเราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ พี่น้อง วินอีกแล้ว นะคะเดินทางหลายก็วินวินวินเวียนเวียน <sighs> กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ กำลังสิเก็บกวาดบ้านหกหกพี่น้อง จักอีหยังในสะซ่าใหญ่อย่างยกเชียงออกกำลังกายจักหยังเนี่ยหกหลายบ่ได้อยู่เรือนหลายมื้อคือช่วงว่างหันคืองานหลายแฮงเนาะแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านเลยนะคะคุณพ่อก็ซักของเล่น <laughs> แล้วยังก็นอนอยู่นี่นะคะ ก็ถึงบ้านแล้วนะคะกะ เดี๋ยวก็จะเอาของเข้าตู้เย็นแล้วก็จะอาบน้ำไปพักผ่อนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มันสิมักวินช่วงนี้ล่ะ ช่วงตื่นเช้าขึ้นมาประมาณ 11 โมงเที่ยงก็สิวิน แพ้แรงแล้วก็สิช่วงก่อนนอนก็สิแพ้นะคะ ก็เป็นอาการยังไงไม่รู้ บ่เคยเป็นนะคะ ลางเทื่อแบบมันบ่เป็นตาอยู่จนไห้ก็มีนะคะ ยังไงก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามถามข่าวนะคะ บางครั้งอาจสิตอบบ่ทันแหน่ เพราะว่าตอบทุกคอมเมนต์ล่ะ ถ้ากดหัวใจไปเนี่ยมันลางเทื่อมันก็เด้งออกก็มี มันก็บ่ให้ตอบนะคะ ลางเทื่อตอบคอมเมนต์ไป มันก็บ่ขึ้นให้ มันก็บล็อก เพราะว่าเราตอบหลายหลายนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการโทรถามข่าว ทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้หนูนะคะ ความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ เจอกันแน่นอนคอนเสิร์ตวันปิดวง กับวงแสงทองฟินแลนด์นะคะ แม่แพรวจัดให้เด้อนะคะ ก็เดี๋ยวต้องถามแม่แพรวแถลงการณ์อีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นมื้อใดนะคะ แต่มีคอนเสิร์ตไลฟ์ปิดวงแน่นอนนะคะ แคทมี่ก็สิได้อำลาวงมื้อนั้นนะคะ เพราะว่า FC เรียกร้องมาหลายว่าอยากให้แคทมี่ขึ้นเวทีเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ทิ้งทวนก็เลย เดี๋ยวก็คุยกันนำแม่แพรวอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นเดือนหน้านะคะ เพราะว่าเดือนหน้างานว่างเยอะแล้วก็เราจะปิดฤดูกาลนะคะ ยังไงฝากเมตตาแคทมี่แล้วก็น้องนาคินด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอให้พี่น้องทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ โชคดีกันสุผู้สุคนค่ะ บ๊ายบาย